แจ็คสันมาแล้วแฮร์รี่เคนหลบไปครับ ราฟาเอลโฮนิกสไตน์ครับ นักข่าวจากเยอรมันเนี่ย ให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport เอาไว้ว่า คนเยอรมันเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยจะอยู่จบครบสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต่อสัญญากับแฮร์รี่เคนหรือว่าจะยอมเสียไปฟรีๆตอนสิ้นสุดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยผมคิดว่าบาเยิร์นน่าจะเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แล้ว พวกเขากำลังผลักดันใครสักคนที่จะมาเป็นตัวแทนแฮร์รี่เคน ซึ่งสุดท้ายพวกเขาได้นิโคลัสแจ็กสันมาพร้อมกับเงื่อนไขการซื้อขาดเลย นิโคลัสแจ็กสันพร้อมจะเป็นตำนานแทนที่แฮร์รี่เคนในอนาคตนะ ไม่ใช่ตอนนี้อีกยาวไกลเลย ห่างชั้นกันมาก ไกลจากเป้าหมายสุดๆ ไม่มีทางเลยที่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะมาแทนที่ของแฮร์รี่เคนได้ เอ้าไอ้เหี้ยเปิดมาซะสวยเลยสรุปดูถูกกันชิบหาย คนกีฬาว่ายังไงครับนิโคลัสแจ็กสันแทนที่แฮร์รี่เคนได้ไหมคอมเมนต์มาได้เลยครับ